วิทย์นี่คิดว่าไอ้ตูนเป็นเกย์ไว้แต่คราวนี้
วะ
เออจักกับกบนี่คือตอนปล่อยเพลงนั่น คือมาแลกเสือกันเด้แต่ข้านั้นเจอบอกคอนเสิร์ตอยู่
เออ
เออ
ฟีนิกซ์
โอ้นิสัยกบเป็นคนที่ว่า friendly แบบคนเป็นคนดีเลยแหละดีจนเกินไปแบบว่าอันเอาเอาผู้สาวมาไล่เขาเลยนะ
อื ม ดีเกินไป เอา
เนาะตู้ตู้จะฮู้ Bigyai ตั้งแต่แต่ตอนบ่ได้ฮ้องเพลงอ่าตอนนั้น Bigyai ยังเป็นเน็ตไอดอลก็ยังบ่ทันดังหลายตอนนั้นดำๆเล่ๆย้อมสีผมทองทองจ้อยๆคนติดยา
แม่น ตอนเจะเห็นข่อยทำอีกอย่างเห็นน้องผมเลยเนาะ
เออสีทอง
เออแม่นแล้ว
แล้วมันนอนอยู่ห้องบักทอมอีกได้นอนอัดอัดบักทอมบักสายฝนแล้วแฟน
อ่า
อืม
บักสายฝนบักกัน
อืม
บักทหารน่ะเด้มันเป็นทหาร
อืม
ห้องน้อยๆอัดกันสี่คนมานี่เพิ่นบ่มีรถ
อืม
สายฝนว่าอันไอ้ตู้อันพาไปเล่นเด้อันมีหมู่เข้ามาแต่บักเซ ก็เลยว่าอันพ่อเฮาก็สายฝนไปเหมือนกันตลอดอยู่แล้ว
อ่า
ก็โอเคได้เดี๋ยวมื้อแลงเจอกันเดี๋ยวอ้ายไปรับ ไปปึ๊บไปรับแล้วเพิ่นก็ย่างมาอันนี้ Bigyai เด้อ
ตอนไหนวะ
ตอนอยู่อ๋อ
เออข่อยจื้ออยู่นะแต่บ่ฮู้ว่าเฮาไปเล่นแถวทำอิฐ
หน้าน้อยเวสดเลย
เออแม่นแล้วเนาะ
เจ้าไปไปอัดคลิปให้ใต้บ้าน
แม่น
อ่าแล้วทีนี้อั่น ก็เลยว่าเออนี่เป็นนี่เด้อเราบัดนี้อยากไปเล่นสาย
อืม
Bigyai บอกกูอยากไปเล่นแบบบ่อนไหนก็ได้ที่ว่า อ่าไปเล่นม่วนหั้นนะเฮาก็เอาเอาเอา
อ่า
อันน่ะสายฝนเลือกมาก็พาไปเล่นแต่กี้เพิ่นบ่มีเงินแน่
โอ้เออ
เออ
ไปสายฝน
มันยังเฮ็ดเวียกประจำอยู่ติตอนนั้นแม่นบ่
สายสายฝนก็บ่มีเงิน
ประมาณยังเฮ็ดเวียกอยู่อะ
อ่ามันยังเฮ็ดเวียกอยู่
สายฝนก็ยังบ่
ออกแล้วออกเวียกมาเฮ็ด YouTube แต่บ่ทันได้เงินเดือน
แม่น
อ๋อ
ตัดสินใจออกเวียกมาเฮ็ด YouTube
ใส่สายฝนก็บ่มีเงินไปแต่ละเทื่อมีแต่อ้ายจ่ายอ้ายก็บ่มีเงินแต่ว่าอ้ายอ้ายหั้นเฮ็ดเวียก
เออตอนไอ้ตู่ยังเฮ็ดเวียกธนาคารอยู่อ่ะ
แม่นแม่น
อ่า
อ้ายมีเงินอ้ายเฮ็ดเวียกอ้ายก็เลย จ่ายเลี้ยงแล้วพาจะไปพาไปเบิดนะ แล้วเพิ่นนี่ก็ มาเราไปไปถ่ายคลิปก็อยู่เห็นนำกันแล้วบัดนี้อันถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปแต่บ้านกันเนี่ยอยู่กันเรื่องกันแล้วไปนี่ไปนั่นกันก็เรื่องกันแต่ยังบ่ได้สนิทกันปานใดนะ และที่ว่าสนิทหลายๆก็คือเพิ่นไปอีกไปอีกก็ไปเล่นนี่นำกันอีกคือเก่า
อืม
เพิ่นกลับมาบัด
คือแบบนิสัยมันแบบโอเคเข้ากันหั้นนะ
บัดนี้เออแบบแฟร์ๆเพิ่นมันเล่นแล้วม่วนบ่ได้อิหยังหลายบ่ได้คิดอิหยังหลายนะ
ดิวผู้สาวนำกันติ
เออบ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับความดังนะ
ตอนมีไผมักดอกบ่ทันมีเงินเนาะ
บ่ อืมแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับความดังนะตอนตอนกี้บิ๊กก็ยังบ่ดัง
อ่าอ่า
อืม
บ่ดังถึงขั้นแบบเปรี้ยงป้างคือแบบนี้
อืม
เป็นทำตะกี้อ้ายกับ
เน็ตไอดอล
บ่ตะตะกี้
แม่น
ธรรมดา
อ้าย
ไอ้ตู่หันดังอยู่แล้ว
อ้ายดัง
ดังอยู่แล้ว
ไอ้ตู่หันดัง
อ้ายเห็นดัง
แม่น
อยู่แล้วไอ้ตู่
แต่ว่าเพิ่นน่ะยังแต่วันนี้อะ
อ่า
อ้ายมาจื้อบ่ไปวันดีดีมีแฟนอันหมอหั่นเด้แล้วเฮาเฮาขี่รถจักรกันตอนนั้นนะ บิ๊กเอารถจักรมาหาอ้ายเอ้า ดีมีแฟนที่มันที่เพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นปะนี่นะผู้นี้นะ
โอ้ผู้สาวที่
โอ้
แล้วเฮาไปกิน
ได้หันดิ
แล้วเขาเขาเจ้าบ่เขาเจ้าบ่ไปเล่นแล้วเฮาไปสองคนเฮาเด้เอออัดสั่งมาบักโฟด
บ่จื้อสิ
เออ
เพิ่นเอารถจักรไปหาอ้าย
เออ
อัดสามไปเล่นคิง รถจักรเพิ่นกับรถจักรห้างๆนะ
คิงอยู่อัน คิงอยู่ก่อนอัน
สกูปสกูป
เออ
เออ อัดสามเน็ตไอดอลเลยชื่อเสียงโด่งดังนะไปห้องเขาถ่ายรูปเต้ขี่มาอัดสามรู้จักมาขี่ซ้อนท้ายกันสามคนแล้วเริ่มสนิทกันมาเนี่ยมันไปไปท่าแตงเนาะไปท่าแตงไปนี่ไปนั่นเริ่มสนิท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 กันมาแล้วมาฮู้จักอันกับลูกมันสนิทกันนะเริ่มสนิทสนิท
อ่า
อ่าฮะ
มันนี่ไปฮู้จักติงฮู้จักอย่างเอาสนิทกันละเอาสนิทขึ้นสนิทขึ้นสนิทขึ้นจนมาเอา
อืม
เห็นกันทุกมื้อจังวะ
ง่ายโซโสภณาทุกมื้อนี่นะไอ้ฮู้จักโสแต่โดนฮู้ฮู้ก่อนบิ๊กแต่ไอ้สนิทบิ๊กก็หลายก่อนโสสนิทบิ๊กนี่หลายก่อนโสแล้วมาฮู้มาสนิทกับโสนี่ก็ย้อนบิ๊กส่วนมาเออเนี่ยดีไหมไหม
ตากล้องไงตากล้องไงตากล้อง
เออ
ตากล้องแล้วเป็นตากล้องเด้เป็นผู้จัดการบิ๊กเด้
เออบอส โซโซนี่เป็นคนบอกไอ้เองเนี่ยอันนี้เว้าเว้าตอนหน้าไลฟ์สดเลยโซนี่เป็น
อ่า
เอฟ ซี ไอ แล้วไปไอ้ไปคอนเสิร์ตแต่ทุกบอลน่ะนะเราจะไปถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้เราบ่เอาเงินไหน
อืม
แล้วไอ้ตู้ถ่ายรูปพอเราก็ทำงานไปนะบ่มันทำงานเราถ่ายอิสระเรา
แม่นแม่น
เราจะไปถ่ายซื่อๆเราบ่ได้เงินบ่ได้เพจจ้างเราเราไปถ่ายแต่ว่าเรามักแต่ว่าเราถ่ายแล้วอันติงเห็นว่าโอ้โซถ่ายรูปงามเก่งโซนี่มีงานถ่ายเวดดิ้งบักหลายมื้อนึงไหนตะกี้โสภณาอันฟรีแลนซ์อย่างนั้นนะอย่างก็
อืม
อืมแม่นสุวรรณ
เออโสภณาฟรีแลนซ์
อ่าโสภณาฟรีแลนซ์
สุวรรณพิรันสร้างภาพอิสระ
แล้วก็มาสนิทกันมาเนี่ยสนิทสนิทสนิทมาอยู่กันสนิทสนิทนิสัยแบบว่าโอเคแบบง่ายๆบ่อีหยังมากมายนะแบบบ่พิถีพิถันเนี่ยเออนิสัยไอ้มาคันสมมุติว่าแบบว่าไฮโซเน่ถือตัวเน่หรือว่าไป
ซื้อเพิ่น
อ่า
ยากไอ้ยงยากไอ้บ่ยากไงอยู่กันบ่ยากแล้วมันเอาอะไรมันนิสัยเข้ากันแล้วเคมีมันเข้ากันแล้วไป
แม่นแล้วมันอืม
สนิทกันเลยแบบนี้
ไปเวียงนี่ก็แม่นเจอกันตลอดนะแต่ข้าวนะ
อ่า เจอเพิ่นนี่
ขี่รถเมล์ไปนะแต่ข้าวน่ะ
เออเพิ่นนี่มาเวียง
เท่าไหร่วะตอนนั้นขี่ไปราคาเท่าไหร่
แสนซาว
เพิ่นมาเวียงนี่เพิ่นต้องโทรหาอ้ายนะแชทหาอ้ายกับบักฝนยังตะกี้เพิ่นยังบ่โสภณายังบ่ได้อยู่พี่เด้
แม่นแต่กี้ยังบ่ดังทุกคนยังบ่ดังเลยแต่ว่าอัน
อืม
แต่ข้อยนี่เที่ยวมาตลอด
นี้มัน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 อาจจะดังอยู่ใน Facebook
โทรหาอ้ายอ้ายก็พาไปนี่ไปนั่นนู่นนี่นั่นแต่ว่าบิ๊กก็เป็นคนง่ายแน่กินหยังก็ได้ไปใส่ก็ได้แบบบ่บ่มากอะนะบ่มากเรื่องโอ้โอเคนิสัยเข้ากันมาถ้าทีแรกแล้วเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าอยู่ในคลิปมันมักด่ามักกวนตีนเนาะแต่พอเห็นตัวจริงแล้วเออนิสัยบ่แม่นแบบนั้นนิสัยแบบ
อ๋อ พอโฮโฮจะกัน อ่า อ่าอ่า แม่นแม่น
ตะกี้ไผพาบ่จักแม่นสั่งเขาเลยแต่
โอเค แม่น
แต่กี้เนี่ยเขาเว้าความ
โอ
สั่
้
จริง
งเบิดไผเขาสั่งเบิดคันเอาไอ้ตองไอ้ติ่งนี่นึงกันเดือนนึงคันเอาตะกี้กูสั่งมึงขนาดแต่มาลิ้นนำกันแล้วเออมันก็นี่บ่แม่นแล้วว่าซั่น
คนคนสังมันก็หลาย อ่า มาฮู้นิสัยแล้วแบบบ่แม่นบุคลิกแบบนั้นบ่แม่น
แม่น
เบิดเลยเนาะ
แล้วเออแล้ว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 มีเราตอนหลังจากสนิทกันแล้วเพิ่นเพิ่นมาถามมาชื่อบ่นะไอ้ตู้กินเหล้ากินเบียร์ได้หนึ่งแหละไอ้ตู้ว่าเขาเจ้าว่าเฮานี่เว้าไทยเป็นลาวเขาเว้าไทยเป็นลาวแหละเขาสร้างเฮาแหละ
อืม
อ้ายตบเลยว่าไอ้ก็บิ๊กบ่ต้องแคร์หยังอันไหนที่หาเงินแบบเบิ่งตะกี้นะอ้ายกับมันนะขี่รถอันไปฮอดห้องแถวมาเนี่ยนะสุสิผ่านจุดไปส่งมันนะ
อืม
ปากเซเหรอ
โคตรเปรียวเอออยู่ห้องแถวตัวเก่าพุ่นไหน
แม่น
ตัวเก่า
สนามกอล์ฟอ้ายเลยบอกว่า
สนามกอล์ฟตะกี้สร้างห้องแถวอยู่
อ้ายเลยบอกว่าบิ๊กคันเฮ็ดหยังนะที่ว่าเราบ่ได้แบบไปเดือดร้อนคนอื่นหมายถึงว่าบ่ได้ไปเฮ็ดฆ่าไปไปไปข่มเหงผู้อื่น
ที่ผิดกฎหมายเออ
ไปผิดกฎหมายหรือว่าไปไปเฮ็ดให้ไปเอาเปรียบผู้อื่นหั้นนะ
อือฮึ อ่า
เฮ็ดโลดอันถ้ามันช่วยอั่นครอบครัวช่วยลูกช่วยเมียได้หยังนะเพราะว่าเห็นสภาพมันแล้วไปหับมันแต่ละเทื่อนะ เดึกมันจะออกบ้านได้เพราะเมียนอนมีหยังเนาะแบบว่าเมียก็ย้านนะไปหับไปส่งมันเด้บัดนี้
อืม
ผ่านขัวผ่านโอ้บัดนี้บางเทื่อขี่รถจักรไปส่งมัน มันจะมีช่วงขี่รถจักรพร้อมนะไปส่งมันหั่นแต่ว่าขี่ช่วงขี่รถใหญ่จะหลายเอ่อก็เลยว่าบิ๊กบืนตัวเองให้แม่สุดท้ายบิ๊กประสบความสำเร็จก่อนอ้ายอีก
อืม
เพื่อสิมาฮอดจุดนี้ก็แบบบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
บิ๊ก บิ๊กก็บืนตัวเองออกมา ถือว่าบิ๊กนี่ประสบความสำเร็จก่อนอ้ายอีกเด้ก่อนอ้ายอีกอาจจะอ้ายหันเป็นคนที่แบบเฮ็ดมาเรื่อยๆสม่ำเสมออะ
แต่ไอ้ตู้ก็เป็นคนที่ว่าอยู่เบื้องหลังก็ช่วยเดะ
เออก็
โอ้ยตู้นี่แบบว่านิสัยดีแฮงอะแบบว่าเล่นกับไผก็แบบอันนั้นนะ
คือคืออ้ายนี่มีหมู่มีมีหมู่หลายกลุ่มนะคือ
เป็นกันเองเลยนะ
อ่า
กลุ่มสายฝนมีพวกเด็กน้อยหรือกลุ่มผู้ผู้ใหญ่กลุ่มหยังอ้ายวางตัวเข้ากับทุกคนได้หมดทุกทุกสถานการณ์
แม่นแม่น
อืม
อ้ายจะบ่หนึ่งอ้ายบ่เอาเปรียบหมู่เด็ดขาดสองมาคือบ่อันใดที่ผิดอ้ายจะเอาหมู่คู่มาก่อนนะ
อ่า
อีหลีบางเทื่อน่ะอันตอนกี้มีแฟนน่ะอันมีแฟนน่ะบางเทื่อน่ะหมู่คู่กับแฟนน่ะบางเทื่อเลือกหมู่คู่เพราะว่า
แม่น
อันหมู่คู่มันอยู่กันตลอดชีวิตแฟนหั้น
เราบ่รู้ว่าสิเลิกมื้อใดเนาะ
เอ้าคันเราบ่ได้ผิดหยังนะหมู่คู่ก็อยู่สิให้เรามาแบบว่าบ่ต้องไปนี่เอ้า
อืม
ก็คือบิ๊กมันมาไกลเนาะมาไกลแม่นหยังหั้นนะเราต้องต้อนรับเวลาเราไปเดะไปบิ๊กก็มีแต่บิ๊กอะมา
ตะกี้ไปนอนให้ไอ้ตู้แล้วตอนแต่ข้าวตอนนั้น
เออ เออเพิ่นมานอนมานอนโอ๊ยมานอน
นอนเทือน
อือเท่าใด
มากินเป็นเป็นทิศเพราะว่าเพิ่นมี
อ๋อ
<laughs> เพิ่นเพิ่นไปนอนโรงแรมบ่ได้
มี
อืมมีกระแสมีกระแส
เออ จะเสมานอน
มีกระแส
ก็ใส่รถอ้ายหยังแหละแต่ว่าพวกอ้ายอยู่นำกันพวกอ้ายม่วนได้สองคนอยู่นำกันเป็นทีมสองทีมแล้วก็ทัวร์อันสามเหลี่ยมเด้ต้นเพิ่ง
อ่า
อืม
ตัวช่วงโควิดเด้โควิดอยู่
ม่วนขนาด
อ๋อที่ช่วงที่ว่าอั่น
นำกัน อืม
เขาไปคอนเสิร์ตเออม่วน
มังหนึ่งนี่นะ
แล้วก็
แฮงเลย
ใช้ชีวิตม่วนเพราะว่าสองคนนิสัยมันเข้าเคมีเข้าแล้วไปเตะบานก็กินนี่ก็มีหยังก็กินนำกันอิหยังแบบล้มกันได้ทุกเรื่องนะบางเทื่ออ้ายอ้ายเป็นคนที่แบบว่าแบบคืออ้ายบ่ฮู้คืออ้ายบ่ฮู้อ้ายบ่ฮู้อันบ่บ่ฮู้เนาะแต่ว่า
เฮ็ดคือรู้
เออฮู้นะฮู้นะอ้ายบ่อ้ายถามแบบคืออั่นเราส่ำครอบครัวเดียวกันเนาะ
แม่น
มามาหลังๆนี่แบบเริ่มเริ่มมาแบบมาฮักแพงกันมาหลายๆนะญ้อนว่าไปปักเซ
ไปมาหาสู่ตลอดเนาะ
หลายๆเทื่อ หลายๆเทื่อก็มีแต่บิ๊กเบิ่งอ้ายอืม
อ้าวมีคน
กับกับติ่ง
ดูสี่สิบเอ้า
บิ๊กเบิ่งอ้ายอ๋อ
คือรู้จักกับไอ้ตู่เนาะเฉพาะข้อยก็อุตะกี้ข้อยก็มักแบบเป็นคนที่มักฟังเพลงลาวน่ะมั
อืม
กขนาดฟัง
อืม
อยากเป็นนักห้อง
เบิดนะ อยากเป็น
อืมอืม
เออ
แต่ว่าในความฝันตอนนั้นคิดว่าโอ้กูอยากไปคอนเสิร์ตอยากไปทัวร์คอนเสิร์ตนั่นนี่เด้มักนะเบิ่งอันนี้มานี่ไปเห็นไอ้ตู่แท้ๆก็คือไปเห็นอ่าตอนอยู่ในตะกี้อ้ายบ่ได้แล้วเฮ็ดคลิปแต่โดนแล้วเนาะ
อ้อแม่นแม่น
เป็นก็คลิปอ้ายบ่ได้
แม่น
แต่ข้อยเฮ็ดจักจะมาโดนแล้วเอ้าแล้วมาปากเซแต่ว่า
บ่ไล่มาก็มานอนอยู่บ้านอ้าย
ตะกี้ข้อยจื้อว่าข้อยเคยตะกี้ข้อย
อยู่เรือนอ้ายเด้บ่ได้อยู่บ่อนอื่น
ข้อยจื้อว่าข้อยเคยอ่าทักไปหาไอ้ตู่เนี่ยตอนแบบเริ่มมีชื่อเสียงเออมาหลิ้นนำแหน่เด้อนั่นนี่นะวินี่คิดว่าไอ้ตู่นั้นเป็นเกย์ไว้แต่คราวนั้น
อืม วะ
คิดว่าหั้นนะแล้วเป็น
เออคิด
เออ
คนที่แบบ
คิดคิดเออคิดคิด
เออ
สไตล์แบบอันนั้นนะแบบมัน
แล้วแล้วแล้วแบบ
เป็นคนผิวขาวผิว
เออมันผิวขาวนั่นนี่แบบ
ผิว
ผิว
ว่าอันนี้
ขาวแล้วแบบ
ขาว
ตลอด
ดูดีเด้แบบอืม
แม่น
บัดบ่ฮู้จักกันแล้วติดกันปานหยัง
เห็นกันตลอดนะเดี๋ยวนี้ก็ได้
ติดกันอะไปไส
ทีแล้วนี่ไปปากเห็นกันอยู่ปากเซ่แล้วนี่ก่อนมานี่ปากเซ่
อืม แม่น เพิ่นแล้วเพิ่นสวนบัดนี้
มาในช่วงลงพระบางก็มาอีกไปลงน้ำทาก็ไปอีกอ่า
บ่คัน คันเป็นผู้อื่นสวนอ้ายบ่มาเลยนี่บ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 ่หมายถึงว่าเว้าเว้าต่อหน้ามาหรือว่า
ไปดินน้ำกันม่วนซื่อนะ
อ่าอ่าอ่า
หยังเพราะว่า ก็บ่แม่นว่าสิมาถ่ายคลิปอีกแต่ว่าอ้ายเห็นแบบว่าแค่ว่าเออมาคือสิม่วนเว้ยคันคันมีอยู่
จนได้เล่มเว้ย
ม่วนเพราะว่าทีมงานทีมงานหันอยู่นำกันม่วนอ่า
อ่าแล้วบัดนี้ บัดนี้ทีมงานเพิ่น อันไปไปไปสตูเนาะทีมงานเพิ่นนัดว่าไอ้ตู้ไปนะไปนำกันไปโอ
ตอนแรกเขาก็สิบ่ไปบิ๊กส่งมาว่ากูสิไปหลวงพระบางเด้อ
้ เออ
มื้อนั้นมื้อนี้ไปที่ไปน้ำทางนำกันที่
อืมเออดิมื้อนั้น
ฮะ และ
อืม
แล้วเขาก็เลยว่าเอ้าบ่บิ๊กก็ชวนบ่ถึงวันศุกร์นี่เด้อ
มื้อนั้นเราเจอกับสตูก่อนเด้แล้วแล้วเจ้าสอนว่าไอ้ตู้ไปนำทางว่าเออไอ้สิไปอันหลวงบางกับเบียงเอ้าเจ้าสิไปกับ
แม่น
Bigyai วะโอเคเพิ่นว่าเด้
อ่า
เจอกันวะ
ก็เลยก็เลยว่าเออไปไปไปเพราะว่า
เออ อืมบัดนี้บัดบัดบัดนี้กบบัดนี้สิเล่าเรื่องกบ
ครบ อ่า
กบนี่ทีแรกบ่ฮู้จักกบเลยเนาะแล้วบัดนี้มามาฮู้จักกันย้อนอันบิ๊กเนาะกับโสลูกเขยเสมองเนาะ
อ่าอ่า
ไปเป็นกลุ่มไปเก็บโตเก็บหยังนำกันแล้วก็เออนิสัยกบเป็นคนที่ว่า friendly แบบคนเป็นคนดีเลยแหละแบบว่า
อื ม
ดีดี
ดีจนแบบดีจนเกินไป
ดีผม
ดี
ฮะ
ดีจนเกินไปแบบว่าอันเอาเอาผู้สาวมาไล่เขาเลยนะ
ดีเกินไป คนผู้สาวมาให้ทีมงานทุกคน
เออ เออ
ไม่โคตรดีเลย
บ่ บ่หมายหมายความว่ากบนี่เป็นคนที่อัน
เมียกูบ่ได้เบิ่งติ
หนึ่ง หนึ่งเนาะหนึ่งนี่เป็นคนที่เอาเอา
เมียเบิ่งบ่วะ
บ่บ่
เบิ่งคอมเมนต์
กบ กบนี่กบนี่เป็นคนเอาใจใส่หมู่แล้วก็ให้เห็นความสำคัญตลอดแบบว่า
บ่แม่นกูบ่แม่นบักโส
อันนี้เนาะเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนั้นของหมู่นะกบนี่จะเป็นคนดีหลายเป็นคนดีแบบ
เออ บ่เพราะว่าเราอยู่เวียงนี่
แต่ข่อยจักกับโซเนาะเออจักกับกบนี่คือตอนปล่อยเพลงนั่น
อืม
คือมาแลกเสื้อกันเด้แต่ข้าน่ะจือบ่คอนเสิร์ตอยู่
เออ
เออ
ฟีนิกซ์
พอดีพวกเพลงลูกเคยจะมองดังเนี่ยแล้ว
เออ
อ่า
โอ้
พอดีเขาปล่อยเพลงคนธรรมดาไป
ข่อยมานี่ข่อยฟังเพลงเพิ่นโอ้ก็คักไป
ตอน
บ่ได้รอเขา
เพลงนี่หมอเนี่ยอ่า
ตอน
ใส่
ตอนฟีนิกซ์อะนะอันมันมีอะมันมีคนหนึ่งคุเรื่องขึ้นมาเนาะแล้วเราเราก็มีนักดนตรีบางส่วน
ดราม่าอ่า
บางส่วนบ่บางส่วนเขาเจ้าเอง
คลิปนั่นน่ะแผ่นเสียงตัวดราม่านะแต่ข้าวนั้น
บ่ อันนั้น
ดราม่าแฮงอ่ะ
มันจะมีบางส่วนเด้นักบัดนี้เขาเจ้าเข้าใจผิดเข้าใจผิดเพราะว่าหมอ
อ่า บ่ข่อยก็ก็รู้สึกผิดคือกันตัวนั้นก็ได้
หมอ หมอที่โพสต์หั่นบ่อันนี้เว้าตอนอะไรส่วนเลยหมอที่โพสต์หั่นฟังฟังเรื่องนี้มาอ้อค่อยค่อยอันแม่นแล้วนักดนตรีพวกศิลป์พวกหยังเขาสิเขาสิอั่นให้
เออแม่นแม่น
เห็นบ่เห็นเห็นบ่นักดนตรีแล้วนี่ส่วนหลายน่ะเขาเฮาไปเจอนักดนตรีแต่คนน่ะ
ความสำคัญกับอุปกรณ์การหากิน อืม อืม
โอ้ยตะกี้ข่อยซังพวกเจ้าแฮงอีหลีเดะบ่แม่นว่าหยังดอกเขาข่อยข่อยอิจฉา
แม่น โอ้ยตัว
เออ
เขาก็มาเว้าเด้หลังหลังหลังจากแบบมาสนิทกันแล้วเอาความจริงนี่ตะกี้ข่อยก็ซังเจ้าบ่แม่นว่าหยังดอกข่อยก็อิจฉาแบบ
แม่นแม่นแม่น
ตัว
เพลงพวกเจ้ามานั่นนี่นะ
ตัวถามโซนี่นะอันหรือว่าถามคนอื่นนี่นะคนค่อยว่าเออนี่น้องเด้อนี่บ่มีหยังดอกนี่เขาก็ฟัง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 แล้วบัดนี้ค่อยเขาจนแบบว่าเออแบบบ่คักไปแล้วบัดนี้อั่นฟีนิกซ์เนาะข้อยก็บ่ยอมเนาะข้อยบอกไอ้แรดว่าไอ้แรดอันไอ้แรดอ๋อแรดขึ้นแฮงมื้อนั้นบ่เคยเห็นไอ้แรดขึ้นเลยเขานะ เขามาช่วยนะเขามาราคาช่วยเด้มาอันใดเขามาอันนั้นเนี่ยซูชิต้อนรับเขาแบบอย่าง
คือมื้อดราม่าตอนนั้นหั้นน่ะ
โอ้ไอ้แหลกเรา
มันเป็นแบบ
เล่าแม่เล่าแม่เหตุการณ์แม่บ่อันบางที่เขาเจ้าบ่เข้าใจ
ด
เออ
เหตุการณ์เป็นหยังดราม่าหยัง
ราม่า แต่กี้ก็คือแบบมันมีแผ่นเสียงเห็นแต่ว่าแผ่นเสียง TikTok นั่นน่ะ
เออ อัน
เออ
นะ
มีโต๊ดมีเสียงโต๊ด
เสียงตดแผ่นเสียงในใน
อืม
TikTok หั้นน่ะแบบเขาเฮ็ดนั่นนี่นะ
อือฮึ
มื้อนั้นก็แบบมานี่บักเกลมันคิดว่าเออเอ้ยบิ๊กจะถ่ายคอนเทนต์นี่แหมกูก็ไมค์บ่แม่นว่ายัดใส่ก้นดอกก็จับไมค์มันใส่ทางหลังไว้นี่นะ
ก็ไกลๆเห็นแล้ว
อืม
บักกูดก็หัว
คลิปนั้น
ไกลๆ
บัดนี้นี่
แต่ว่าพวกคนไทยบักอันนะฮะบักนั้นบักนั้นก็รู้จักข้อยเบิดจุดนั้นน่ะ
เขาว่าตดใส่ไมค์แท้ๆมันบ่แม่น
เขาละว่าตดใส่ไมค์แล้วมันเป็นดราม่าที่ว่า
มันก็อยากดังมัน
ไมค์น่ะฮ้องนั่น
อันอัน
มันก็มันก็โพสต์แบบว่าบ่ได้หวังว่าสิเป็นไวรัล
เขาเขาใช้ไมค์หาเงินร้องเพลงหาเงินสินะแล้วมัน
เออแม่น แม่นบ่ได้ บ่ได้คิดว่าสิเป็นไวรัลปานนั้นแล้ววันนี้เป็นไวรัลมาปึ๊บเลยบักบักนนท์บักนนท์ตีกลองนี่เรียกหันบักนนท์ก็รู้จักอ้ายโอ้อ้ายก็แชตไปหาบักนนท์ว่านนท์นี่น้องอ้ายเด้ออะไรตัวไปเบิ่งคลิปใหม่ไปโอ้ดูด้วยไอ้ตัวเบิ่งคลิปโอ้แม่นอยู่ L อยู่ L มันว่ะวันนี้
แต่กี้มันคันความจริงแล้วมันบ่แม่นน่ะมันเป็นแผ่นเสียงเข้าใจบ่แม่น
โตโต แม่นบ่แต่ว่าความหมายคือเขาเข้าใจว่าตัวยัดใส่ก้นแล้ววันนี้ไอ้ไปบอกเพื่อนๆแหละมันก็ไปบอกทุกคนว่าเออแม่นแท้
อ่า
มุมเนาะมุมแต่ละคนสมมุติมุมตัวนี้มันมันมันไม่อยู่พี่
มันมันเป็นคนโพสต์เด้ แม่นบ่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 มีมุมเอวเลยแหละมันใช่นี้มันใช่นี้
เขาเบิ่งมุมสิ มันคัดมาหลังซื่อๆโอ้ย
แม่นแล้วทีนี้หั่น ทีนี้หั่นอ้ายก็บอกว่าอันนี้แม่นอั่นคอนเทนต์ที่ม่วนหัวมันโอ้แม่นแล้วตู้ขอโทษเลยแล้วทุกคนนักดนตรีทุกคนก็เออไอ้บอกว่ามันจะมีกลุ่มเด้มันจะมีกลุ่มมัน
อ่า
แม่น
กลุ่มนักดนตรีไอ้ส่งไอ้ส่งไปกลุ่มนักดนตรีสิบอกว่าเอ่อผู้ใดค้าหยังนี่ วี ซี Cafe เจ้าฮู้สามร้อยแปดสิบคน
อืม
เบิดเบิดเวียงจันทน์เบิดอันเบิดต่างแขวงทุกคนนี่อยู่ในนี่เบิดแล้วอ้ายก็ส่งว่าไอ้น้องอ้ายเด้อส่งรูปไปแล้วก็เขาเบิ่งคลิปอ้ายส่งคลิปไปเบิ่งให้ดีเด้อจังซี่ทำให้เขาจบเลยบัดเดียวตอน
อ๋อ
แม่น
นั้นเขาเว้าแล้วก็ยังก็ยังเว้าบ่หมดแบบว่าด้วยความที่เราสนิทกันเรารู้นิสัยกันแล้วแล้วโซโซเริ่มสนิทกับอ้ายเลยตอนนั้นสนิทแล้วเรามาพวกเจ้ามาสองสามเทื่อมาเฮ็ดเพลงแล้วเราไปอยู่โรงแรมกันเด้
อืม
อยู่เป็นกลุ่มอยู่อั่นเออเริ่มแล้วได้โซก็เริ่มมาว่าสนิทกันแล้วเริ่มแล้วก็เริ่มแบบ
อืม
เรารู้นิสัยแต่ละคนแล้วนะว่าทุกคนเป็นคนดีหมดและอันน่ะเราเฮ็ดคอนทุกคนนั่นอันเป็นจั่งซี้แล้วบิ๊กก็มักเฮ็ดคอนเทนต์
อืม
แต่กี้บิ๊กบิ๊กอั่นเฮ็ดคอนเทนต์นะอั่นหลายคนก็โอ๊ยเบิ่งเบิ่งจากคลิปคือสิเป็นคนที่เว้าบ่ม่วนคนที่แบบว่าบ่รู้กาลเทศะนู่นนั่นบัด
อืม
เขาเบิ่งเขาเบิ่งแต่
บิ๊กมาแท้ๆมา
character ที่ว่าในในในการที่เราเฮ็ดเป็นคลิปเด้
แม่น แต่ตัวตน
เขาบ่ได้รู้จิตใจเราว่าเราเป็นจั่งใด
แต่ตัวตนแท้ๆของบิ๊กนี่คือคือเยี่ยมอ้ายอ้ายอ้ายก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าไปลิ้นกับทุกคนเลือกทุกคนแต่ว่าเลือกคนลิ้นบ่แม่นเลือกที่ว่าดังหรือว่าเลือกที่ว่าเป็น
อืม เรื่องที่
จะมีบางช่วงนะเขาไปคอมเมนต์ไอ้ตู่ว่าเออมาเกาะกระแสผู้นั้นผู้นี้แต่มันบ่แม่นเนาะ
เป็นนักร้อง บ่ได้บ่ได้เลือก ป๊า อ้ายว่า
ทั้งๆที่ตอนนั้นไอ้ตู่หัดดังมาแต่ใดแล้ว
ไอ้ตู่เราโคตรดังเลยอยู่ประเทศลาวแม่น
ดังมาแต่ใดแล้วบ่แม่นว่าไปเกาะนั่นนี่ความหมายก็คือแบบ
บ่
ไอ้ตู่
อืม
มันสายเดียวกันมันจะจูนเข้าหากันเห็นบ่
เราเป็น
แม่น
นักฮ้องก็เป็นนักกับนักฮ้อง
นิ นิสัยคือกัน
สายนั้นจะไปกับสายนั้นคือเหมือนว่าสายกีฬาก็ไปกับสายกีฬา
คันนินิ แม่นคันคันนิสัยอันนั้นน่ะมันมันก็จูนเข้าหากัน
แม่น
แบบเออแบบบ่เอาเปรียบไผบ่ เอ่อเฮาแฟร์ๆนำกันเนาะคือเฮาไปเองคือกันเดะไปเล่นไปหยังกันเอ่ออันนี้บ่เว้าเรื่องหยังดอกอันเรื่องรายหักนี่บิ๊กคือสิหลายกว่ากับอ้ายหลายอยู่แล้วแต่ว่า
แม่น
เรื่องหยังก็แฟร์ๆกันแฟร์ๆแฟร์เฮามีเฮาก็ให้ให้ให้เต็มที่อยู่แล้ว
แม่น อยากอยู่ปากเซนำไอ้ตู่
เออคือ
แบบในทีมงานทุกคนน่ะเขาว่าแต่ข้อยแนะนำไผนั่นนี่นะเขาก็อันน่ะเบิด
อืม คืออาก้อยแหละอาก้อยว่าสิมาเวียงน้อยเดียวเนาะ
เห็นว่ามันมามันก็ยังมาหลิ้นกับเจ้าแบบสนิทนั่นนี่ได้
สุดท้ายเออสุดท้ายอันก็ฮู้อาก้อยย้อน Bigyai ที่แรกก็บ่ฮู้ซ้ำอาก้อยเฮ็ดยูทูบเบอร์
อืม
เห็นแต่อยู่ใน TikTok แล้วบัดนี้อั่น อาก้อยเพิ่นเป็นคนแบบโอ้ยตู้สบายเป็นคนง่ายๆบัดนี้อั่นอาริต้า
สบายกันบ่เพิ่นก็ได้
ฮู้อาก้อยอั่นมื้อขึ้นเฮือนใหม่ซื่อๆใดแต่ว่าฮู้ฮู้จักกันอาจจะผิวเผินแต่โดนแล้วไอ้อาริต้าตอนกี้ผิดกันอาริต้าเด้
อืม แม่น
ฮู้จะโอ้อาก้อยนิสัยดีเพราะอ้ายบ่มีรถอาก้อยเอารถเอารถเนาะเอารถรับเอารถให้สิรับส่งรับส่งน่ะ
อ่า อืม
อ้ายบ่มีรถไปนั่นน่ะอาก้อยน่ะอาริต้าบ่ให้ไปนะแบบผิดเขาจะผิดกันอยู่
หลักไป
อาอาริต้าบ่แม่นอา
หลัก
อาก้อยไปส่งไอ้ตัวอาก้อยหยังมาไอ้ไอ้อาก้อยนี่ฟังฟังบ่ลิ้นไหนอันว่ารับฟังอันรับฟังอาริต้านะแต่ว่าต้องไปส่งเพราะว่าอั่นเราบ่มีรถอะนะโอ้แบบ เอ้ยเราบ่รู้จักกันเราคือ take care เราหลายแต่ว่าแบบคือดีแท้ แล้วมาเจอมื้อเฮือนใหม่กันสนิทกันเลยอิหยังแล้วมันเริ่มบัดนี้อาก้อยมาเวียงมาเวียงแล้วว่าสิมาแต่แต่น้อยเดียวมาถ่ายโปรไฟล์
กับมื้อมื้อที่เรากินเบียร์อยู่สตูนะ
อ่ามันสิสิมาถ่ายโปรไฟล์บัดนี้อั่น
ใช่ปะ
เพิ่นอั่นอาริต้าโอ้ยจะไปบ่บ่อาก้อยบ่เคยไปวังเวียงจักเทื่ออาริต้าบ่เคยไปวังเวียงจักเทื่อ
เออก็เลยไปเที่ยว
ก็เลยว่าเออสิยากหยังข้อยว่าคันสิไปวังเวียงหั้นนะ อ้ายพาไปก็ได้ พาไปแล้วติดกันนะสนิทกันเนี่ยมันอยู่นำกันทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อสนิทกันติดกันว่าซั่น
อืม อืม
แล้วกลับไปแล้วโทรหากันโทรหากันอิหยังนี่เออที่แซ่บส่งหากันเอ้า พอเราพามันไปกินบ่นั่นเพิ่นมักหมูเดอในเด้บ่เฮาไปกินหั้นนะ
อืม
บุฟเฟ่ต์ป่ะอ่า
ปักเซบ่เออปักเซบ่มีปักเซบ่มีแบบว่าสดๆโต โตใหญ่ได้บัดนี้ปูโตใหญ่เด้อโอ้ยเพิ่นว่า
อืมอืมอืม
แบบตื่นเต้นหั้นนะกับการ เพราะว่าเราเองเราก็ยังติดเนาะมัก ก็เลยสนิทกันมาเลยนะ
ตัวยังว่าดีวะ
แล้วทีมทีมงานปักเซนี่ของ Bigyai นี่
ลืมเปิดแล้วก่อน
คันตัวเองเว้าก็สิเข้าข้างตัวเองเนาะแต่ว่าข้อยเข้าได้กับทุกคน ข้อยจะบ่แม่นว่าอั่น ผู้นี้บ่ดังผู้นี้บ่ดังบ่หยังคือดีมคือหยังนี่เราฮักแพงกับดีมเนาะดีมนี่รู้จักดีมแล้วข้อยสนิทกับดีมตั้งแต่ดีมเป็นมือกล้องให้บิ๊กบีมยังดีมยังบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดช่อง
อืม
บ่ได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังดีมนี่มาเรา take care ดีมคือน้องผู้หนึ่งแบบ ต้อนรับเนาะ
แม่น
ดีมนี่บ่มีตัวตนเลยตอนนั้นน่ะ
แม่นแต่กี้บ่ฮู้
อันก็บ่มีตัวตนแต่ว่าเรา
มีตัวตนตอน
เรา take care ดีมนี่แบบว่า
<laughs> ตอน
เราเรา take care ดีมดีม
มีแต่ตัวในกลุ่มซื่อๆนะ
แม่น take care ดีมดีมกับบิ๊กนี่ซ้ำกันเลยจะบ่ได้แยกว่าเออบิ๊กนี่มีชื่อเสียง
อืม
ดีมนี่บ่มีชื่อเสียงเลย บ่ take care ดีมเพื่อนรุ่นอ้ายรุ่นน้องแต่สนิทกันเลย อืม
เห็นบักดีม
ดีม
เห็นบักดีมอยู่ตัก
เดือนนั้นมันก็ได้ดีแล้วดีมเดือนหนึ่ง เกือบเหยียบสองพันไหนมันได้
เห็นบักดิมบอสตอนแรกเขาหมายว่าตอนแรกที่
เออดี ดีใจนะดีใจกับดีม
อืม
ว่าเห็นมันน่ะนะ
มันมาถ่ายคลิปให้กูแหละแต่ข้าวนะกัน
เออตะกี้ก็แบบโอ้บักดิมโอ้บาวดิม
ดีดีดี
ตากล้อง
ดีใจกับดีมนำเพราะว่าดีมเราก็
แมนแมน <laughs> ดิมโซฟา
อ่า
อืม
เลย
ตะกี้เราไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าเนาะ
ใส่ยา
ตะกี้เห็ดเวี
เฮ็
แม่น
ยกแมนแมนแมนเห็ดเวียก
ดเวียกอันน้ำดื่มอิหยังก็อันหัวหน้าเพิ่นตุ้ยๆที่ว่าที่เอาไปแจกเครื่องเด้
อ่า
เขาไปบริจาคเครื่องเออเห็นคนที่มาแต่ไกลมีให้ความสำคัญเพราะเขาเจ้าเดินทางมาไกลๆมาฮอดอย่าไปไสอย่าไปเล่นไสเขาพาไป
แม่นแหละ คือข้อยนี่แบบคนอเมริกามานี่ข้อยบ่ว่างนะข้อยก็ต้องแบบว่างนะพาไปถอกไปเที่ยว
แม่น บ่ต้องว่าคนอเมริกานะคนต่างแขวงมานะเพราะว่าคือบิ๊กมาเนี่ยคือกันแบบบางเทื่อเขามีเวียกอะนัดกับผู้อื่นเนาะจะได้
นั่นนี่แม่น
cancel กันเพราะว่าบ่แม่นเขาสิมาทุกมื้อเขาโดนๆได้มาเทื่อหนึ่งนะต้อง take care คือติ้งแหละ
แม่น
ติ้งนี่โอ้คันได้ไปคันติ้งเขาบอกเลย
ลามลามเฮาไอ้ติ่งเอา
บ่อันนี้ข้อดี
เด้เรายังว่านี่